My love, that is my dream. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life has its music. Life has its song. Life has its music. Life has its song.
แม่เห็นรถนิดนึงนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมเลยอยากทราบเลยครับว่ารถที่ขับผ่านเมื่อกี้นะครับจะเป็นรถเข้าใหม่รุ่นอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับมาพบกับโจโจ้ BENZ NK จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมมีรถเข้ามา สิบเอ็ด คันนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับสวยๆทุกคันเลยทีเดียวมีทั้งรุ่นที่เป็นตัวธรรมดานะครับซีดานนะครับคูเป้นะครับมีรุ่นที่เป็นรหัสพิเศษ สี่สิบสาม ด้วยและที่สำคัญนะครับเลขไมล์ในบางคันเนี่ยเพียงแค่ สองร้อย กิโลเท่านั้นโอ้โหถือว่า สิบเอ็ด คันนี้นะครับต้อนรับเดือนตุลาคมปีนี้เลยครับท่านผู้ชมและวันเสาร์แบบนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ง่ายๆเลยนะครับเพียง search คำว่า BENZ NK ไปใน Google Map นะครับจะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับหรือขึ้นทางด่วนนะครับจากจตุจักรมาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม BENZ NK ง่ายๆเลยนะครับสัปดาห์นี้นะครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด คันสวยๆทุกคันชอบคันไหนต้องรีบเลยนะครับและเปิดมาคันแรกนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์และก็เป็นพระเอกประจำโชว์รูม BENZ NK ของเราด้วยนะครับถือว่าเป็นรถคันแรกที่เป็นรถมือสองในประเทศไทยเลยก็ได้นะครับกับ Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม Coupe AMG Facelift คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black และภายในนะครับตกแต่งด้วยโทนสีดำเบาะหนังตัดเย็บแบบพิเศษไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดง belt สีแดงและแน่นอนครับรหัส สี่สิบสาม แบบนี้เครื่องยนต์แบบพิเศษนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่นะครับ สามพัน ซีซี กับ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก Full Time ในส่วนของชุดแต่งเปลี่ยนตั้งแต่กันชนหน้าแบบใหม่ให้มีความสวยงามมากขึ้นและที่สำคัญเห็นกระจังหน้าแบบนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี Specific Radiator Grille โอ้โหออกเสียงยากนิดนึงแต่ว่าเท่สวยงามมากๆไฟหน้าก็ดีไซน์แบบใหม่สุดสวยพร้อมระบบ multi-beam แน่นอนครับ จี แอล ซี รูปทรงจะเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางมีความผสมผสานกับรถที่เป็นทรงสปอร์ตหรือว่าคูเป้นั่นเองมองด้านข้างเนี่ยสวยงามมาพร้อมล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายใหม่ขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วรูปร่างหน้าตาด้านหน้าด้านข้างเนี่ยสวยงามแล้วนะครับ ด้านหลังไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ diffuser ปลายท่อคู่รุ่นนี้นะครับสามารถปรับเสียงท่อได้ด้วยปุ่มปรับ Sport Exhaust และในส่วนของภายในนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากอย่างที่บอกครับนอกจากตัวเบาะหนังที่ตัดเย็บแบบพิเศษแล้วโหมดต่างๆก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่ที่มีในเฉพาะรุ่น เอ เอ็ม จี แบบนี้นะครับหน้าจอมาพร้อมระบบมัลติมีเดียแบบใหม่ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับนี่คือระบบใหม่ของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวสามารถสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับถือว่าภายในเนี่ยออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะครับและรถคันนี้ใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ วิ่งมาน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ สองร้อย กับ หก กิโลเท่านั้นโอ้โหน้อยกว่านี้เนี่ยไม่มีอีกแล้วมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียวราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สี่ล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คราวนี้มาที่รุ่นที่เป็นซีดานคูเป้กันบ้างนะครับ ปฏิเสธไม่ได้กับความสวยงามของรถรุ่นนี้เลยกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำ แน่นอนครับ ซี แอล เอส แบบนี้มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด โอ เอ็ม หกห้าสี่ เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด ถือว่าประหยัดน้ำมันและก็แรงมากๆเลยนะครับ ชุดแต่ง body part เนี่ยเป็นรุ่นตัวท็อปเป็นชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี เสริมหล่อด้วยกระจังหน้าลาย จี ที พร้อมสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี ได้ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายใหม่ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยทีเดียว หลังคาซันรูฟระบบ Keyless Go แพ็กเกจฝาท้ายไฟฟ้า ภายในเบาะหนังสีดำสวยงามเปลี่ยนใหม่จากรุ่นเก่าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ เป็นหน้าจอ command ออนไลน์ด้วยมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ คอนโซลตรงกลางก็สวยงามนะครับ มาพร้อมทีมชุดแต่งที่เป็นลายไม้สุดคลาสสิกเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งมาน้อยมากๆเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านเจ็ดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และ C-Class สี่ ประตูซีดานคันเดียวของสัปดาห์นี้ก็คือคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงสุดสปอร์ต นี่คือ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า รุ่น Facelift ตัวล่าสุดเลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด เป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน เสริมหล่อด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ได้ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้ว ออปชั่นคันนี้จัดเต็มที่สำคัญตัวดีเซล C-Class แบบนี้เป็นตัว rare item ด้วย ภายในเนี่ยสุดสปอร์ตเลยมาด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red ได้พวงมาลัยแบบใหม่ หน้าจอแดชบอร์ดที่เป็นดิจิตอลแบบใหม่ โหมดการสั่งงานต่างๆเนี่ยถือว่าครบครันเลยทีเดียว ทั้งสวยนะครับ ทั้งแรงและก็ทั้งหายาก รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเฉพาะลูกค้า BENZ เอ็น เค เท่านั้นเพียงแค่ สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เพิ่มความหรูหราอีกหนึ่งระดับนะครับ กับรถในตระกูล E-Class รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid Avantgarde มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังโทนสีน้ำตาลสุดคลาสสิก รุ่นนี้เป็น E-Class ทรงซีดานขนาดใหญ่เลยทีเดียว นั่งสบายมาก ๆ มาพร้อมขุมกำลัง Plug-in Hybrid สามารถวิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน ค่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันสูงถึง สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลย รูปร่างหน้าตารถก็สวยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างไฟหน้าสวยมาก ๆ เลยนะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยก็ถือว่าครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz หนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งมาน้อยมาก ๆ เลยนะครับ เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษเฉพาะลูกค้า BENZ NK เท่านั้นเพียงแค่สองล้านสองแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และแน่นอนครับ รุ่นยอดฮิตขายดีอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่นำมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG Facelift คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Cirrus White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ต Artico และเดินด้ายสีแดงด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง body part AMG รอบคัน กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille และแน่นอนครับตัวท็อปแบบนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ใหญ่เลยทีเดียวเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ยังได้ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof สวยงามในรูปแบบสปอร์ตซีดาน นอกจากความสวยงามแล้วนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์น้อยมาก ๆ เลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเป็นรถปี สองพันสิบหก ครับท่านผู้ชม ราคาสุดพิเศษเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังมี ซี แอล เอ อีกหนึ่งคันนะครับ เมื่อกี้สีขาวนะครับ คันนี้สีดำครับ ที่สำคัญได้เป็นตัว Limited Edition ด้วยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG White Art Edition มาพร้อมกับสีดำ Cosmo Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับ เพิ่มเติมจากตัว เอ เอ็ม จี ขึ้นมาและที่สำคัญเนี่ยไมล์เพียงแค่หลักพันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันก่อนเลยนะครับ มาพร้อมกระจังหน้าแบบ Diamond Grille แล้วก็เพิ่มเติมจากตัว เอ เอ็ม จี เข้าไปนะครับ จากแถบโครเมียมนะครับ ขอบด้านในเนี่ยจะเป็น high gloss ลิ้นชุดแต่งด้านล่างก็เป็น high gloss นะครับล้อแม็กก็จะเป็นสี bi-color ขอบประตู diffuser เนี่ยก็จะเป็นสีดำอันนี้สวยงามมากๆ และยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ถ้าจะพูดว่าชื่อรุ่น White Art Edition ต้องดูภายในครับท่านผู้ชม แถบสีเบาะนะครับจะเป็นสีขาว ขอบสีตัว belt ก็จะเป็นสีขาวตามชื่อรุ่น White Art Edition ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัด และสภาพภายในใหม่แกะกล่องมากๆ เพราะว่าเลขไมล์คันนี้นะครับท่านผู้ชมฟังดีๆเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก กิโลเท่านั้น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก กิโลเท่านั้นครับท่านผู้ชม เป็นรถปี สองพันสิบแปด มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสุดพิเศษเพียงแค่สองล้านหนึ่งแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คราวนี้มาชมรถสปอร์ต สอง ประตู สี่ ที่นั่ง รหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เป็นตัว Facelift แล้วด้วยครับท่านผู้ชม และเป็นตัวพิเศษรหัส สี่สิบสาม ด้วยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เดินด้ายแดงตัดเย็บแบบพิเศษ belt สีแดง แน่นอนครับ รหัส สี่สิบสาม แบบนี้เครื่องยนต์แบบพิเศษนะครับ เบนซินเทอร์โบ สามพัน ซีซี สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด ชุดแต่ง body part ปรับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เสริมหล่อด้วยกระจังหน้าลาย จี ที ทำให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตนะครับมากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมไฟหน้าแบบใหม่ดีไซน์สุดสวยนะครับ พร้อมกับระบบ multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายใหม่ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วสวยมาก ๆ ได้หลังคาแก้ว panoramic glass roof ระบบ Keyless Go Package ภายในได้พวงมาลัยแบบ เอ เอ็ม จี โหมดการขับขี่เนี่ยครบครันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า มี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์น้อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมเพียงแค่ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นคันนี้ต้องรีบเลยนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่สามล้านสี่แสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และเริ่มต้นรถเข้าใหม่ที่เป็นทรงสปอร์ตคูเป้อย่างเร้าใจกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz ซี สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Facelift มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง ซี สองร้อย Coupe คันนี้ได้ตัวท็อปชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้าแบบใหม่ กระจังหน้าแบบใหม่ ล้อแม็กลายใหม่สวยงามมาก ๆ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Facelift Minor Change หล่อเท่าตัว ซี สี่สิบสาม Coupe Facelift ไม่แพ้เลยครับท่านผู้ชม ภายในก็ตกแต่งแบบใหม่ได้พวงมาลัยแบบใหม่หน้าจอแดชบอร์ดแบบใหม่ ในส่วนของหน้าจอคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นแบบใหม่ด้วยคันนี้นะครับ เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆครับท่านผู้ชมเพียงแค่ แปดพัน กับ เก้าสิบสอง กิโลเท่านั้นเป็นรถปี สองพันสิบเก้า มาพร้อม warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียว ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านเจ็ดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ต่อเนื่องอารมณ์ความสปอร์ตกันเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ตัวนี้เป็นตัวก่อน Facelift นะครับ แต่ว่าความหล่อไม่แพ้ตัว Facelift เลยทีเดียว เพราะว่าใช้บอดี้แบบเดียวกัน ได้ชุดแต่งตัวท็อป เอ เอ็ม จี ล้อแม็กกระจังหน้า Diamond Grille หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แล้วยังได้เครื่องเสียง Burmester กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Heads Up Display ครบครันเลยทีเดียว ใหม่แกะกล่องมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ ห้าพันสองร้อย กิโลเท่านั้น รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาสุดพิเศษอีกแล้วครับ เพียงแค่สองล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังไม่หมดครับท่านผู้ชมกับ C Coupe ประจำสัปดาห์นี้ และคันนี้มาพร้อมกับสีที่สวยงามมาก ๆ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี ได้ชุดแต่งตัวท็อปแบบคันที่แล้วเลย body part หน้าหลังข้าง เอ เอ็ม จี ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว คันนี้นะครับเป็นตัวก่อน Minor Change ด้วยนะครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี ส องร้อยสิบเอ็ด แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด ถือว่าพิเศษมาก ๆ และเสริมหล่อด้วยกระจังหน้าลาย จี ที ทำให้รถเนี่ยดูเท่มากยิ่งขึ้น ภายในเนี่ยออปชันก็ถือว่าครบครันเลยทีเดียว มีทั้งตัว Heads Up Display ได้เครื่องเสียง Burmester กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา คันนี้สวยงามและที่สำคัญนะครับ เลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น เป็นรถปี สองพันสิบแปด warranty ยาวๆ จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสุดพิเศษสำหรับลูกค้า Benz เอ็น เค เท่านั้นนะครับ เพียงแค่สองล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และสัปดาห์นี้นะครับ ปิดท้ายกันด้วยรถสุดสวยรุ่นเดียวกันนี่เองนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบเอ็ด Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ AMG Coupe มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในได้สีแดง Cranberry Red คันนี้สุดสปอร์ตเลยทีเดียว และรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าแล้วนะครับ เกียร์ เก้า สปีด body part เอ เอ็ม จี รอบคันกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ดีไซน์ไฟสุดสวยพร้อมระบบ Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access ได้เครื่องเสียง Burmester นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Heads Up Display โหมดการขับขี่ครบครันเลยทีเดียว ภายในคันนี้ใหม่แกะกล่องอีกเช่นกันครับท่านผู้ชม เพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เนี่ยน้อยมาก ๆ เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นี้เลยนะครับ เพียงแค่สองล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วครับท่านผู้ชมทั้ง สิบเอ็ด คันของสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า สัปดาห์นี้นะครับ เป็นรถปีใหม่ๆ เกือบทุกคันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการต้อนรับเดือนตุลาคมแบบนี้เลยนะครับ และถ้า สิบเอ็ด คันนี้นะครับยังไม่จุใจนะครับ มาที่โชว์รูม BENZ เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับ มีรถให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยกว่า สองร้อย คันเลยทีเดียว หรือท่านผู้ชมกำลังตามหารถรุ่นไหนแบบไหนสีไหนอยู่นะครับ สามารถพิมพ์ลงในคอมเมนต์เดี๋ยว BENZ เอ็น เค จะจัดหาให้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ เอ็น เค นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ เอ็น เค ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ มีรถเข้ามาทั้งหมด สิบเอ็ด คัน เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ ว่าสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก เนี่ยมีรถเข้ามากี่คันรุ่นไหนแบบไหนกันบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ